ครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับพบกับครูจตุพรชิมมาแก้วนะครับในวิชาวิทยาการคำนวณนะครับในหัวข้อเรื่อง อัลกอริทึมและเหตุผลเชิงตรรกะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ การแสดงขั้นตอนการทำงานหรือการแก้ปัญหานะครับ สอง การใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับในการแก้ปัญหาอย่างง่าย ครับนิยามศัพท์นะครับอัลกอริทึมนะครับก็คือการ กระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนนะครับ ครับไปดูตัวอย่างอัลกอริทึมในชีวิตประจำวันกันนะครับ ในชีวิตประจำวันเนี่ยนักเรียนอาจจะเคย ต้มไข่นะครับ ก็คือ การใช้ข้อความแสดงขั้นตอนการทำงานนะครับก็จะมีส่วนประกอบสองส่วนนะครับก็จะเป็น ลำดับแล้วก็เป็นขั้นตอนการทำงานนะครับมาดู ขั้นตอนการต้มไข่กันนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็จะเป็นการเตรียมส่วนประกอบแล้วก็อุปกรณ์นะครับก็จะมีน้ำนะครับมีไข่ นะครับแล้วก็มีหม้อ นะครับสองนะครับเราก็เริ่มจากการเติมน้ำ นะครับเติมน้ำในหม้อ นะครับแล้วก็ใส่ไข่ลงไปครับ ขั้นตอนที่สามนะครับเราก็นำหม้อนะครับตั้งบนเตาแล้วก็เปิดไฟนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สี่นะครับเมื่อน้ำเดือดนะครับเราก็ จับเวลาสี่นาทีนะครับแล้วก็ปิดไฟนะครับ ห้าแล้วก็นำไข่ที่ต้มสุกแล้วนะครับออกจากหม้อนะครับนี้ก็เป็นขั้นตอนการต้มไข่นะครับมีทั้งหมดห้าขั้นตอน นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการเรียงเรียงลำดับเป็นเป็นเป็นผังงานนะครับโดยเริ่มจาก เติมน้ำลงในหม้อนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ แล้วก็นำหม้อตั้งบนเตานะครับแล้วก็เปิดไฟ รอน้ำเดือดจับเวลาสี่นาทีนะครับเสร็จแล้วก็สุดท้ายก็นำไข่ที่ต้มสุกออกจากหม้อนะครับอันนี้ก็จะเป็นถัง ผังงานนะครับ ต่อไปไปดู ใบงานนะครับที่ครูแจกให้นะครับ ก็จะมีใบงานที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเรื่องพาน้องแมวกลับบ้าน นะครับก็จะมีรูปภาพนะครับมีมีมีรูปภาพเป็นแผนที่ให้นะครับ ก็คือ เหตุการณ์ก็จะเกิดจากแมวนะครับเดินเดินเล่นออกนอกบ้านเพลินนะครับจนรู้ตัวว่า หลงไปไกลนะครับ ก็จะให้นักเรียนนะครับหาเส้นทางพา แมวเหมียวนะครับกลับบ้านโดยลากเส้น นะครับลากเส้นผ่านถนนตามแผนที่นะครับ นักเรียนจะสามารถหาเส้นทางพาแมวเหมียวกลับบ้านได้หรือไม่นะครับ นักเรียนก็ใช้วิธีนะครับลากเส้นอาจจะใช้ดินสอก่อนนะครับพอได้เส้นทางที่ถูกต้องนักเรียนก็ ใช้ปากกาลงอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ละช่องนะครับจะมีระยะทางห้าร้อยเมตรนะครับช่องสี่เหลี่ยมนะครับทุกช่องมีระยะทางห้าร้อยเมตรเท่ากันนะครับส่วนเส้นโค้งตรงนี้นะครับระยะทางแปดร้อยเมตรนะครับก็ให้นักเรียนลากเส้นนะครับโดยที่บ้าน บ้านแมวนะครับบ้านแมวเหมียวนะครับจะอยู่ตรงนี้ นะครับ โดยใช้วิธีลากเส้นนะครับอันนี้คือบ้านแมวนะครับอันนี้คือแมว ครับนักเรียนอาจจะ เลือกเส้นทาง นะครับเลือกเส้นทางที่นักเรียนจะสามารถพาแมวกลับได้นะครับก็ใช้ นะครับใช้วิธีลากเส้น นะครับ หรือจะมาทางนี้ก็ได้ นะครับโดยใช้วิธีลากเส้นนะครับ อ่านะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับข้อหนึ่งนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับเลือกเส้นทางในการพาน้องแมวกลับบ้าน นะครับนักเรียนเลือกเส้นทางไหนนะครับนักเรียนก็มาเขียนอธิบายนะครับลงในใบงานนะครับอย่างเช่น ตรงไปห้าร้อยเมตรนะครับนักเรียนก็เขียนลงไปนะครับตรงไปห้าร้อยเมตร แล้วก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเสร็จก็ตรงไปห้าร้อยเมตรนะครับนี่คือตัวอย่าง นะครับตัวอย่าง นักเรียนก็นำมาเขียนในใบงานนะครับให้ถูกต้อง โอเคนะครับ ต่อไปนะครับข้อสอง ข้อสองก็คือเส้นทางที่นักเรียนเลือกนะครับที่พาแมวเหมียวกลับบ้านเนี่ยมีระยะทางทั้งหมดนะครับกี่เมตร นักเรียนก็รวมระยะทางนะครับ แล้วก็มาเขียนลงในนี้นะครับ นะครับต่อไปข้อที่สามนะครับเพราะเหตุใดนักเรียนจึงเลือกเส้นทางนี้นะครับนักเรียนก็บอกเหตุผลมานะครับ ทำไมถึงเลือกเส้นทางนี้นะครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่มีเส้นทางอื่นที่ไปได้อีกหรือไม่นะครับ ถ้ามีนะครับ ก็ให้เขียนอธิบายมานะครับ นะครับเพราะว่าเส้นทางมีหลายเส้นทางนะครับยังไงก็มีเส้นทางอื่นให้เลือกอยู่แล้วนะครับนักเรียนเขียนอธิบายมานะครับว่า มีเส้นทางไหนนะครับแล้วก็ระยะทางเท่าไหร่นะครับเขียนมานะครับ อ่าต่อไปไปดูใบงานที่ ศูนย์จุดสอง นะครับเรื่องให้มาต่อไปนะครับ นะครับคำถามก็คือ เป็นการเปรียบเทียบนะครับ A อายุน้อยกว่า B B อายุน้อยกว่า C นะครับถามว่า A อายุน้อยกว่า C ใช่หรือไม่นะครับถ้าใช่ นะครับก็ให้นักเรียนวงกลมนะครับคำว่าใช่ หรือถ้าไม่ใช่ก็วงกลมคำว่าไม่ใช่หรือสรุปไม่ได้ก็วงกลมคำว่าสรุปไม่ได้มานะครับ อ่าต่อไปนะครับ ข้อสองนะครับ แก้ว S สูงกว่า นะครับแก้ว S ราคาสูงกว่าแก้ว M นะครับแก้ว L ราคาสูงกว่า แก้ว M นะครับ แก้ว L ราคาสูงกว่าแก้ว M นะครับถามว่า แก้ว S ราคาสูงกว่าแก้ว L ใช่หรือไม่นะครับถ้าใช่นักเรียนก็วงกลมถ้าไม่ใช่ ก็วงกลมคำว่าไม่ใช่นะครับ ต่อไปนะครับข้อที่สาม สิงโตวิ่งเร็วกว่าเสือโคร่ง สิงโตวิ่งช้ากว่าเสือชีต้านะครับถามว่าเสือชีต้าวิ่งช้ากว่าเสือโคร่งใช่หรือไม่นะครับ ถ้าใช่ตอบใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ตอบไม่ใช่นะครับหรือถ้าสรุปไม่ได้ก็ตอบสรุปไม่ได้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ครับ ต่อไปข้อสี่นะครับข้อสี่ห้องรับแขกมีดอกไม้มากกว่าห้องครัว ห้องนอนมีดอกไม้มากเอ่อมีดอกไม้น้อยกว่า ห้องครัวนะครับ ถามว่าห้องรับแขกมีดอกไม้มากกว่าห้องนอนใช่หรือไม่นะครับถ้าใช่ตอบใช่ถ้าไม่ใช่ก็ตอบไม่ใช่นะครับโดยใช้วิธีวงกลมนะครับ อ่านะครับ ต่อไปนะครับสรุปนะครับก็คือการออกแบบอัลกอริทึมที่ดีนะครับช่วยให้เราทำงานได้สำเร็จนะครับในชีวิตประจำวันเราสามารถใช้อัลกอริทึมในการแก้ปัญหาต่างๆได้มากมายนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการเรียนวิชาวิทยาการคำนวณในหัวข้อเรื่อง อัลกอริทึมและ เหตุผลเชิงตรรกะนะครับ ก็ ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ